ไหนคิมล็อกแล้ว
นอกยังดีเลย
ไอ้แหลงไปกินเหล้าเป่าเอกแกะเป่า
เครื่อง
ไม่ทัน แป้วเลย
เอาเลยเพียงเลย
ขังป่ะ
ไปตรงข้างครับ
ไม่ขังอะต้องต้องเกี้ยงเลย
ไม่ออกด้วยนะ
ไม่เป็นไรให้มันเดี๋ยวมันก็นำไปเองอะ นิดเดียวมันก็หมดละ
โคนานนะ
นานเหรอ
ใช่เลย
นี่ละลาย
เทมันเทมัน
ตัดริบบิ้นเลยครับ
เออเอา
อันนี้เป็นน้ำมันพืชนะครับ
ไม่ใช่มี
น้ำมันพืช
พืชทานตะวัน
ความขวดไปเลยพี่เสียบขวดลงไปเลยพี่
ยะถายังยังไม่ยะถาเลย
แล้ว
ยังไม่ยะถาเลย
อ้าวชิบหายแล้วคุณดูถือว่ามันหมดนะ
ยะถาวริวหาก่อน
รับปีเลย
อ้าว
ขวดเดิม
ตายน้ำมันหมดแล้ว
เม็ดเม็ดเราเม็ดทานตะวัน
เออเลย
ถอยหลังดิ
เอากระตุกเนี่ย
เอาเอาสตาร์ทสตาร์ท
ตาดิสตาร์ท
บ่อฉายหนังคือน้ำลายเอื้อเอื้อเอื้อ
มันไม่ยากหรอกก็ทำคันเร่งไว้ให้แล้วไอ้น้อง
เอ้า
ไหลไปยังไหลลงลงหลอดยัง
ป่าระวังโบราณนะเป๊ะเลยเลยลง
เอาเอาฟันไว้ก่อนหัวไม่เป็นไร
อ๋อรุ่นนี้รุ่นนี้เติมแล้วได้เลยใช่ไหม
ได้เลยไวไฟ
ไวไฟ
ไม่ต้องไปไล่ลง
เหรอ
ไม่ต้องเผาหัวครับ
ต้องไล่ไล่หลุมมันมาไปมาผัดตลอด
ไล่ไล่ปั๊มไล่คนที่ฟ้าไล่ล้มนะ
ทำไม่ดีนะเอ๊ะออกมาหา
เป็นไรมาปลาลูกก่อน
ตรงๆนะปลายทางแหละ
เร่งไปเลย
ทำมาทำมา
ถ้าน้ำมันถ้าน้ำมันมาแล้วควันมันจะไม่ดำอ่ะ ยังยังใกล้แล้วใกล้แล้ว มาแล้วมาแล้ว นะ
เนี่ยต๊อกต๊อก
เนี่ยเนี่ยต้องเสียง
ตีเครื่องไว้นี่ก่อน
ต้องเสียงเบาๆมั่งจะ
ฟังต๊อกต๊อกเลย
ไหม
เดินเบาเดินเบา
แจกหน่อยดิ
อย่างนี้น้ำมันหมูใช้ได้ครับ
เอ๊ะลองลองปล่อยดังให้ติดไม้แล้วเมื่อกี้นะครับ
ลองวิ่งดูไหม
เอ๊ะ
ลองลองปล่อยดังก่อน
ตาปล่อยไป
ไม่ลองติดไม้อ่ะ
ไม่ดับ ลอง
เออนี่
คนเจ้าติด
แกทำไม่เป็น
เขาจะถ่ายรูปไว้
ไม่ได้ เราเป็นพระเอกอยู่เราต้องถ่ายในหนังนะ
เขาเขามีประกันเขามีประกันไม่ต้องห่วง
ป่าไทยไม่ประกันอยู่โบราณประกันโบราณไว้
เอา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 
ระวังนะแกยังเข้าอยู่เคียงนะป่าไทยต้องลงอยู่นะ
ต้องว่าดูดูขาก่อน
เอาระวังคางนะ
เดี๋ยวปล่อยมือวีโดนกันไว้ไม่รู้
ยังจกยังนี่เลย
นี่ยิ้มเลยเนี่ย
หกป่ะ
พูดขึ้นร้อยแบบนี้ไม่ได้เลยต้องพัก
ช้าก็ไม่ดับนะ
น้ำว่า
เดินรอบช้าได้ รอบช้าก็เดินได้
นี่หลบทาง เอ้ยดูดูหลบทาง
แล้วแล้วที่ วิ่งฟัง
มันเดินได้อ่ะแล้วจะรอ
ยังใช้ได้เลยขนาดน้ำมันน้ำมันที่เหลือเขายังใช้ได้
ไอ้ร้องเนี่ย
น้ำมันเหลือ
ไอ้นั่นก็บอกแล้วว่า
ถ่ายรูป
อืม
ไม่มีอะไรจะฝากเอาน้ำเอาน้ำมันเติมเครื่องใส่ไปให้
เอา
ลองรอดต่ำ เอ่อเอ่อน้ำมันที่ใช้
ใช้แล้วพอนะ
จากท่อ ท่อ
ท่อนั้น
ใช้ โอ้โหผมเลย
มันล้ำใช่ไม่ได้มัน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 ล้ำ
อันนี้ผู้หญิงก็เติมได้นะครับ
แล้วผู้หญิงก็เติม
ผู้หญิง
เดี๋ยว
ได้เยอะ
ก็เติมได้ผู้ชาย
พ
ไหมอ่ะ
ก็เติมดี
เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
ฮะ
เป็นพรีเซนเตอร์ด้วย
หมดเลยเหรอ
เหลือไว้กินหน่อยกัน
จะเก็บไปกินเองก็ได้
เหลือศพใครเหลือศพใครมันก็ได้
เอาไปทอดไข่มันก็ได้
ก็ปลา
พี่วิลิต เอาใช้ได้นะ
มันทำมากทำเหนียว
ทำไมทำไมทำไม มีแรงไหมมีแรงไหม
แข่งมันเอากิเลนไม่อยู่แล้วไอ้โมเนี่ย ปลากับกุ้งหงอะไรมันเอาอยู่อ่ะ
หมุนตามนี้แหละ ลองหมุนเดินเล่นก่อน
นี่มันต้นสำโรงนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
สำโรงนี่ต้นสำโรง พืชโบราณ
ใช่
เวลามันเวลามันแก่แล้วลูกมันจะอ้าออกมา
สำโรง พญาสำโรงเขาเรียกสำโรง
ก็ได้ถ้ามันมีมาลงลงให้มั่งก็ได้สวยๆ เออถ้ามาลงไว้ตามหน้าบ้านสวยๆ ดอกมันขึ้นบนต้น
เอาแค่นี้เหรอ
พอพอพอ
โฟกโฟกสวาเกนจอดได้จอดที่โฟกก็ได้
ไปอีกที ปีหน้า